เลขอั้นวันที่ หนึ่ง กันยายน หกหก สามตัวตรงโต๊ะสามกลับหกกลับจ่ายครึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า สอง สี่ แปด สาม สี่ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง ห้า แปด สี่ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สองตัวบนล่างกลับ จ่ายครึ่งราคา ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด แปด สาม หมายเหตุ ปิดรับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แต่ละพื้นที่อั้นไม่เหมือนกันควรตรวจสอบก่อนซื้อ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณครับ